ไม่เคยรู้จักหลวงปู่แล้วก็หลวงตาเลยแต่ว่า พอมาได้เห็นรูปหลวงปู่แล้วก็รูปหลวงตาครั้งแรกเนี่ยทำไมน้ำตาไหลแล้วมีความรู้สึกว่า มันมันบอกไม่ถูกข้างในไง
หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านบอกมนุษย์ในโลกเนี้ย
ครับ
มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหมดเนี่ยไม่รู้จักท่านไม่มีหรอก
ครับ
รู้ แต่บางคนก็โอ้เป็นพันเป็น แสนปีถึงจะเจอกัน
อ๋อจากกันมาหลายชาติ
ลืมอยู่แล้วมนุษย์นะลืมอยู่แล้วสองวันยังลืมเลย
ครับ
แต่ถ้าเขามาฝึกกรรมฐานเนี่ย สิ่งที่เขาบันทึกไว้เนี่ยเขาจะรู้
อดีตที่ฝึกไว้
ใช่ เพราะเขาบันทึกไว้ไง ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม ถ้าเราสวดไปนานๆเข้านี่นะ อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็เริ่มห่างจากโลกแล้วใช่ไหม
ครับ
อารมณ์ทางโลกหายไปละ สายใยเราก็อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่ อยู่กับพรหมวิหาร ไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้หรอก รู้แม้กระทั่งจะวันตายนั่นแหละ
ครับ
จะตายวันไหนยังรู้ นี่คือเตรียมตัวตายไง เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดไง โอ้ยมันไม่ยากหรอก ขี้เกียจขี้เกียจก็นอนที่ไหนก็สวดให้หลับอะ มันก็จะชินแล้ว
นอนสวด
ใช่ ลองนอนสวดสักอาทิตย์สิลองเนี่ย
ไม่มีใครว่าเราใช่ไหมนอนสวดนะ
โอ้ใครจะรู้ว่าเรานอนสวดมนต์แล้วเราก็หลับ จิตเราก็ไปกับพุทธมนต์นะ
ครับ
ไปกับบทที่เราสวดนั่นแหละ
ก่อนนอนหรือก่อนจะหลับเราควรจะต้องนึกอะไรฮะหลวงตา
ถ้าอยากไปเที่ยวนะก็นึกถึงหลวงปู่ เพราะบารมีท่านเต็มแผ่นดินท่านอาจพาเราไปเที่ยวไหนก็ได้นะ
ครับ
มันก็ฝันไปนั่นแหละ
และที่เรายังฝันร้ายกันอยู่นะสวดมนต์แต่ทำไมยังฝันร้ายฝันว่ามีคนไล่ คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นอดีตนั่นแหละตุ
ครับ
ส่วนใหญ่มันเป็นอดีต อดีตที่เราบันทึกไว้ พอเราเคิมเคิมจะหลับมันหลับครึ่งหลับครึ่งตื่น มันเป็นทางสามแพร่ง มันก็ไปตามคลื่นที่เราคิด เราก็ไปฝัน
ครับ
ถ้าเราไม่อยากฝันเราก็สวดมนต์ไปกับพระ
อ๋อ ความฝันก็จะเปลี่ยนแปลงไป
ความฝันก็ จะฝันดีหรือไม่ดี ไม่มีแล้ว
ครับ
ฝันอย่างเดียวคือไปทำบุญไปกับพระ
แล้วที่เรียกว่าการใช้กรรมในความฝันนั่นเราใช้ยังไงฮะหลวงตา
ก็นี่ฝันร้ายนั่นแหละ
ฝันร้าย
ใช่
คือมันเป็นกรรมเราเราไปใช้ในความฝันแล้ว
ถูก ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะฮะ
ครับ
สวยไปเถอะ
<laughs> ทำไมทุกอย่างถึงเริ่มต้นจากการสวดมนต์
ต้องหยุดโลกไงตุ๊ ถ้าตู้ไม่หยุดนะอย่างตู้เรียนหนังสือ
ครับ
ทำงานทั้งวันเนี่ย ธุรกิจเรื่องแต่เงินเรื่องแต่ ปัญหาทางโลกทั้งวันเนี่ย ธรรมะจะรู้ไหม
หมดสิทธิ์เลย
รู้ไปข้างหน้า
ครับ
ไม่ได้รู้ข้างหลังอยากรู้ข้างหลังก็ต้องหยุดไง หยุดปัจจุบันให้อยู่กับพระไง ใช่ไหม
ครับ
เหมือนพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าท่านไม่เห็นนะ ท่านก็ไม่ได้บวชแล้วนะ
ครับ
ท่านก็เป็นจักรพรรดิแล้ว ทีนี้ท่านเห็นเกินโกรธเกิดแก่เจ็บตาย พอเห็นปั๊บท่านก็นึกอ่ะพอนึกมันก็ย้อนแล้ว
อืม
คือคำว่าสายใยเนี่ยนะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจ ผัวเมียด่ากันเนี่ยนั่นคือสายใย พอโกรธเนี่ยมันก็ดึง ที่บันทึกไว้เจอกันครั้งแรกนั่นแหละ ขึ้นฟื้บเลยแป๊บเดียวหมดห้านาทีนี่คือสายใย
ครับ
ถ้าเราบันทึกจักรพรรดิทุกวันทุกวัน เดือนหนึ่งมีสายใยเดือนหนึ่งไหม
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์ได้ไหม
สายใยคือความผูกพันที่เราสร้างไว้ในอดีต
สายใยก็คือเรา
กรรม
เรียน เราบันทึก
เช่นว่าทำไมบางคนถึงมีความรู้สึกรักหรือว่าเช่นอย่างพระเจ้าตากสินเนี่ยครับหลวงตา คือเห็นรูปลักษณ์ท่านไม่ได้เลยคือเห็นแล้วแบบว่ามีความรู้สึกทันทีอย่างเงี้ย
มันมีเพราะว่ามันมีการบันทึกไว้ในอดีต
ครับ
เคยเกี่ยวข้องกับท่านในอดีต
อืม
เราไปไหนเราเกี่ยวข้องกับใครนะเราจะมีความรู้สึก
ครับ
เพราะตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะ มันก็เข้าไปที่ใจ ตัวใจตัวจิตเราด้วยเป็นตัวบันทึก บันทึกจากตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
มันเข้าเข้าออกออกไงทุก ท่านถึงให้เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด เวลาตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ไง ถ้าจะรวยมันก็ต้องรวยทุกภพทุกชาติ
ครับ
ถ้าจะใหญ่ก็ใหญ่ทุกทุกชาตินะไม่ใหญ่ชาติเดียว <laughs> ท่านก็ไม่ต้องฝึกไง
ครับ
มันไม่ยากหรอกเพราะเราแก่ลงทุกวัน มันก็ต้องเตรียมตัวตายไงเตรียมตัวเกิด
ความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันก็คือเราเคยทำกรรมร่วมกันมาทั้งดีและไม่ดี
ใช่ ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เกี่ยวพันกันหมดแล้ว
ที่นั่งอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ ไม่เกี่ยวไม่มาหรอก
<laughs>
อ้าวก็ถูกแล้ว
อ๋อครับ
คนในแผ่นดินไทยเยอะแยะ
หกสิบเจ็ดสิบล้านคน
บางบางคนอยู่ไม่ใช่ใกล้ๆนะนะเมื่อกี้นี่บอก หนูอยู่ศรีสะเกษนู่น โอ้ มาได้ยังไงศรีสะเกษนู่นนะ มันต้องมีความผูกพันไง
ผูกพันกับหลวงตา
ไม่ใช่ผูกพันกับหลวงปู่
เขาไม่เคยเจอหลวงปู่ไงเขาเจอหลวงตา
หลวงตาเป็นสื่อไง
เป็นสื่อ
เป็นสื่อที่แจกรูปภาพท่านออกไปไง
ครับ
ท่านบอกให้แจกภาพท่านออกไปไง ท่านท่านแนะนำหลวงหลวงตา <laughs> ให้สร้างรูปลักษณ์ท่านให้แจกรูปท่านออกไป เดี๋ยวคนมันไปเรียนกับท่านเอง เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างโยมเนี่ย เขาสัมผัสกับหลวงปู่เอง
ครับ
หลวงปู่บอกเขาเองเอาไปทำนู่นทำนี่ ไม่ใช่หลวงตาบอกนะ
อืม
<laughs> แล้วเขาจะทำทำไมล่ะ
แล้วเขาก็พิสูจน์เองสร้างความเชื่อเองไงฮะ
ถูก ถูก
อืม
อธิษฐานเอง
ครับ
<laughs> ก็ได้เองไง ไม่ใช่มาอธิษฐานหลวงตานะอธิษฐานหลวงตาไม่ได้นะบอกก่อน
ครับ
อธิษฐานหลวงปู่
แล้วภพชาตินี้โยมแม่เขาเกิดมาก็สุขสบายมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ว่าเขาก็คงเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มาหลายชาติอยู่เหมือนกัน
มันก็ต้องเกี่ยวไม่เกี่ยวเขาไม่ทำหรอก
ครับ
คนเยอะแยะทำไมไม่ทำล่ะ
อ๋อพระก็หลายองค์ใช่ไหมครูบาอาจารย์ก็เยอะเนี่ยครับ
ใช่ ถูก
อืม คำถามนะฮะ สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิอย่างไรให้คนที่ไม่ชอบเรานะครับกลับมาดีกันดีกับเราเนี่ยฮะ
สวดบ่อยๆแผ่บ่อยๆกันแล้วกัน
ครับ
อย่าไปแผ่เจาะจง แผ่อ้อมๆไปที่คนที่รู้จัก ที่เป็นวิญญาณที่เขาตายญาติเขาแหละ
ครับ
ที่ทำงาน ที่บ้านแถวนั้นนะ แล้วก็กลับมาที่เขาอีกที
ครับ
คือวิญญาณน่ะในโลกวิญญาณมันรู้ฮะต้องแผ่ไปที่วิญญาณ เดี๋ยวเขาปรับให้เอง
คือเราจะแผ่ให้ใครก็ได้แต่ต้องแผ่ให้วิญญาณหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขา
ถูก
ครับ
ถ้าคนรู้จักกันก็ ตรงๆไปเลย
ครับ
ถ้าคนไม่ถูกกันก็เอาอ้อมๆหน่อย
อ๋อ ครับ การที่เราแผ่ให้คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยหลวงตาเขาจะรับรู้ได้ไหมฮะว่าเราแผ่ให้เขาบ่อยๆนึกถึงเขาบ่อย
ไม่ยากหรอกก็ ถ้าดูสายตาแล้วเขามีความเชื่อเราอยู่เนี่ยแผ่ง่ายฮะ
ครับ
ตู้ไม่เชื่อตู้ลองในวันเนี้ย ใครที่ยิ้มในตู้เนี่ยตู้อธิษฐานเลย
ครับ
คืนนี้ฝันเห็นนะฮะ
คืนนี้ฝันเห็น
บอกหลวงปู่บอกให้เขาฝันเห็นเขา
ครับ
เห็นเห็นเห็นตู้นะ แต่แต่ไม่ใช่ตู้ฮะ
ครับ
บอกเป็นหลวงปู่นะคะ เป็นหลวงปู่นะครับ
ครับ
หลวงปู่เป็นแทนผม เพราะท่านอยู่ในโลกของวิญญาณบารมีท่านเต็มแผ่นดิน
ครับ
ท่านไม่มีรูปแล้ว ถึงมีก็ไม่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเฉพาะนามธรรม คือบารมี
อืม แต่พรุ่งนี้ก็รอติดตามผลว่ามีใครฝันถึงไหม
ใช่ถูก
และคนที่มาสวดใหม่ๆฮะมักจะเห็นภาพหลวงปู่เคลื่อนไหวอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าสวดเป็นนานๆเข้า มันเลยไปแล้วนะไม่เห็นนะ
ครับ
ไอ้ที่ไม่เห็นเนี่ยมันไม่ฝึกต่อบางที บางทีที่ไม่เห็นน่ะเพราะไม่ถามท่าน คนที่เห็นภาพท่านเคลื่อนไหวเนี่ยถามท่านเลยเรื่องราวชีวิตของเราอ่ะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย
บางคนก็ถามได้บางคนก็ถามไม่ได้หรือบางคนคุยไม่เป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นความรู้สึก เวลาถามเนี่ย หลวงปู่ผัวหนูไปไหนวันเนี้ยมันไม่มา ให้ถามปัจจุบันไปอนาคต มันก็มีความรู้สึกละมันไปกินเหล้าเดี๋ยวมันก็จะมาความรู้สึกอะ กำลังนั่งคอยไม่ได้มันเมามาหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
เนี่ยผู้ที่เห็นภาพนั่นนะคือผู้ที่โทรจิตหลวงปู่ได้นั่นนะ
อืม
แต่เขาไม่เข้าใจในการคุยกันนั่นเอง
ครับ ถ้าหากคุยกับภาพหลวงปู่หลวงปู่ไม่ตอบเปลี่ยนเป็นคุยกับหลวงตาแทนภาพหลวงตาแทนเงี้ย
ก็ได้นะ ถ้ามีถ้าหลวงตาไม่ไม่ติดธุระ
อ๋อสายไม่ว่างเงี้ย
ประมาณนั้นแหละ หลวงตาอธิษฐานทุกครั้งนะฮะ เวลาใครฝันผู้ที่เกี่ยวข้องกับหลวงตาเนี่ย ต้องหลวงพ่อเท่านั้น
ครับ
เพราะเราช่วยเขาไม่ได้ไง
เพราะคนฝันถึงหลวงตาทุกวันบางคนโอ้โห
เป็นหลวงปู่นั่นน่ะ
หลวงตาอธิษฐานไว้ฮะ
ใช่ คือสมัยนั้น จะทำงานแทนท่านนะ ถ้าผมทำงานแทนท่านได้เนี่ย ไม่รู้ว่า ใครฝัน เห็นหลวงเห็นผมก็เป็นหลวงปู่ก็แล้วกัน
ครับ
เพราะผมไม่มีอะไรให้เขาไง
เพิ่งได้พระจากหลวงตาวันแรกวันนี้เนี่ยฮะ แล้วกลับบ้านต้องเอาไปทำอย่างไรต่อฮะ
ฮะ
เพิ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วเพิ่งเคยได้ประคำเนี่ย
ไม่ยากอะไร ประกรรมมีผ้ากับกรรมผ้าแล้วก็สวดมนต์จิตอยู่กับพระไง
ครับ
สวดมนต์หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกสวดเพื่อเอามาเป็นประโยชน์ สวดมนต์มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์
สวดแล้วต้องเป็นประโยชน์
ใช่ ต้องเอามาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตท่านบอก ในบทสวดมนต์อ่ะมันมีโลกธรรมอยู่ในนั้น
ครับ
จะเป็นไตรสรณาคมจะเป็นจักรพรรดิหรือจะเป็นอิติปิโสอะไรก็ตาม มีรูปมีนามมีมีมีโลกธรรมอยู่ที่นั่น
ครับ
เวลามีปัญหาสวดมนต์ดิ อย่าไปนึก บางทีกรรมที่เรา ที่เรา นั่นอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นกรรมที่เรานึกไม่ออก
ครับ
มันต้องใช้พระต้องหยุดอยู่กับพระ พอหยุดอยู่กับพระเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันจะแก้ปัญหายังไง
อืม
มันไม่ใช่เป็นภาพ
ครับ
มันเป็นความรู้สึก ไม่มีใครไม่ไม่มีความรู้สึกหรอกในเนี่ย มีทุกคนนะ
เพราะอย่างคนที่เพิ่งมาใหม่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสวดมนต์เนี่ยถึงต้องกำพระไปด้วยเงี้ยเพราะเมื่อก่อนก็แค่พนมมือแล้วก็สวดมนต์เฉยๆเงี้ย
สายใยของพระก็มาที่จิตเราด้วย
ครับ
บทที่สวด ก็มาที่จิตเราด้วย ถ้าตาเรามองภาพไปด้วย ภาพนั่นนะพลังงานของภาพนะ เมื่อเรามี ภาพนะก็มาที่จิตเราด้วย มันมาหลายทิศทาง
ครับ
แล้วก็บุญที่เราทำในอดีต ทั้งหมดนะ มาอีกด้วยเอา
ครับ
เยอะไหม
โอ้
โอ้โหเยอะ สวดมนต์แต่ละครั้งสว่างจิตสว่างนะ แต่คนส่วนใหญ่นะ ยังไม่เข้าใจว่าสวดแล้วเนี่ย เอามาเป็นประโยชน์ยังไงแค่นั้นเอง
สวดแล้วเอามาเป็นประโยชน์ได้อย่างไร
ใช่ เพราะตอนที่เราสวดมนต์นะอย่างสวดพร้อมกันเนี่ย คลื่นมันเยอะนะ ทุกคนสวดเนี่ยคลื่นเยอะ ทุกคนอยู่ที่จักรพรรดิอยู่ที่หลวงปู่ อยู่ที่พรหมวิหาร อยู่ที่บุญตัวเองแล้ว แล้วก็วิญญาณด้วยเขามาสวดกับเราด้วย มันเยอะ สามารถจะอธิษฐาน สามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรานี่แหละ
ครับ หมายถึงว่าทุกคนที่มาสวดเนี่ยทุกคนก็มีบุญกันทุกคน
ใช่
หลวงตาถึงบอกว่าตอนที่สวดกันเอาบุญของทุกคนมาอธิษฐานได้อย่างนี้แหละ
ถ้าเราเห็นคนสวดมนต์เยอะๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่สว่างแค่ใกล้ๆนะตุ๊ มันสว่างไปโลกธาตุนู่นนะ
อ๋อ
ไปตามรูปลักษณ์ที่ทุกคนเคยไปกราบไว้อะ
ครับ
เคยไปอธิษฐานไว้ บางคนไปถึงเมืองนอก บางคนเข้าวัดบ่อยๆเนี่ยสวดเนี่ยไปหมดนะ มันเป็นคลื่นเดียวกันนะ คลื่นไตรสรณาคม เราไปอธิษฐานไว้ วัดไหน ตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยมาหมดแหละ
ครับ ที่หลวงตาบอกทุกครั้งที่สวดมนต์เนี่ยแสงสว่างมาที่เรา
ใช่
แสงสว่างเหล่านั้นคือบุญที่เราเคยสร้างไว้
บุญ ที่อยู่ในโลกเนี่ย บุญของจักรพรรดิบารมีจักรพรรดิบารมีหลวงปู่
ไม่ใช่แค่บุญเราครับ
แล้วก็บารมีเราบุญเราด้วยไง คืออยากท่านอยากให้เข้าใจ <laughs> สวดมนต์แล้วมีประโยชน์อะไรอะไรประมาณนี้ เอามาใช้ประโยชน์ คือเตรียมตัวที่จะต้องตายอ่ะอย่างน้อยมันชินนะ เวลาใกล้ตายเนี่ย คนตายเนี่ย ออกยากนะ คนเกิดนะง่ายนะง่ายกว่าคนตาย คนจะตายมันต้องธาตุต้องบีบแล้ว ดินน้ำไฟลมอ่ะ มันต้องบีบ เพราะมันโดนของมีคมของมีแหลม โดนของมีพิษ แก่ชรา มันบีบ มันผลักให้จิตเราออกให้ตัวเราออก เพราะเราควบคุมไม่ได้ไง เราควบคุมไม่ได้เราเราก็ต้องออกจากร่างเข้าใจไหมตายเนี่ยออกจากร่าง ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์อ่ะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ก็ต้องออกจากร่างไง ไม่ใช่ทุกข์เพราะผัวทิ้งเมียทิ้ง ทุกข์เพราะ ผิดหวังอะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ทุกข์จริงๆไอ้นี่มันทุกข์ที่เรา ทำขึ้น เราหาเรื่องให้มันเป็นทุกข์เองนะ แต่ทุกข์จริงคือทุกข์ที่ตายเนี่ย ออกจากร่างเนี่ย ไม่มีใครไม่ทุกข์หรอก ลองปวดหัวปวดท้องดู สองทางให้เลือก กินยาให้หาย <laughs> ให้หายพิษมันหายไปหรือออกจากร่าง ตัวจะเลือกเอาอะไรอ่ะ
ครับ
ไปหาหมอแน่นอน
หาหมอก่อนนะฮะ
<laughs> โอ้ถ้าจะตายจริงๆไม่ใช่ง่ายๆนะบอกก่อน
ฮะ
มันยาก ก็เกิดอีกท่านบอก ที่ท่านให้ฝึกทุกวันเนี่ยให้เข้าใจเรื่องเนี้ย ถ้าเราฝึกทุกวันทุกวันวันละห้านาทีสิบนาทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคนโบราณเขาเลยต้องสวดมนต์ล่ะ
ครับ
คนโบราณเขาสวดมนต์นะจ๊ะ ใครจำอดีตชาติได้มั่งชาติที่แล้วมาสวดมนต์ประจำก่อนนอนเขาสวดมนต์สวดเพราะเหตุไร
ครับ
เพราะเอาจิตเนี่ยเข้าไปที่ไตรสรณาคม เพราะกลางวันบันทึกเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเลย พอสวดมนต์จิตก็อยู่กับพุทธมนต์นะอยู่กับพระ มันก็เปลี่ยนคลื่นนะ
อืม
ฝันร้ายมันก็จะมีด้วย
ครับ
แล้วมีลางสังหรณ์ดีด้วยนะคนโบราณนะ